สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นุกเอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะเรื่องเคล็ดลับใกล้ตัวกันอีกแล้วค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะนั่นก็คือเคล็ดลับการทานส้มอย่างไรให้มีประโยชน์สูงสุดนะคะรวมถึงนะคะคนเป็นโรคอะไรควรทานส้มขนาดไหนนะคะเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าส้มเป็นผลไม้ที่มีราคาถูกนะคะและที่สำคัญนะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะซึ่งนะคะส้มมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะทีนี้นะคะสรรพคุณของส้มนั้นมีเยอะค่ะไม้ที่ดีมากๆเลยนะคะเราไปดูประโยชน์กันค่ะและไปดูข้อห้ามว่า2โรคที่ไม่ควรทานส้มคือโรคอะไรมั่งคะผลไม้แก้ท้องผูกค่ะส้มเป็นหนึ่งในผลไม้แก้ท้องผูกได้นะคะเพราะมีใยอาหารสูงค่ะช่วยในระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายนะคะโดยการกินส้ม1ผลใหญ่จะให้ใยอาหารถึง 2.0 กรัมเลยนะคะซึ่งบอกเลยนะคะปัญหาเรื่องขับถ่ายยากรวมถึงนะคะปัญหาริดสีดวงทวารนะคะมองข้ามไปได้เลยค่ะ2ค่ะกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะด้วยความที่ส้มพกวิตามินซีมาไม่น้อยนะคะจึงทำให้ส้มนะคะจัดเป็นผลไม้กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะช่วยป้องกันอาการป่วยแบบเบสิกไปจนถึงอาการป่วยหนักๆนะคะเพราะเมื่อร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะเราก็จะป่วยยากขึ้นนะคะเชื้อโรคและไวรัสต่างๆก็ไม่สามารถจู่โจมเราได้นั่นเองค่ะ3นะคะปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดนะคะน้ำตาลฟรุกโตสนะคะในเนื้อส้มนะคะมีส่วนช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะไม่พุ่งสูงหลังจากกินส้มเข้าไปค่ะอีกทั้งไฟเบอร์ในส้มนะคะยังช่วยให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกทางหนึ่งนะคะจัดว่าส้มเป็นผลไม้ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกหนึ่งชนิดค่ะ4ค่ะช่วยลดความดันโลหิตนะคะส้มนะคะจัดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียมค่ะและยังมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างต่ำนะคะจึงช่วยในระบบการไหลเวียนโลหิตได้ดีค่ะทำให้ร่างกายควบคุมความดันโลหิตได้อย่างสมดุลนะคะและยังช่วยลดความดันเลือดในคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงได้อีกด้วยนะคะซึ่งเราควรให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะคะแต่วันละ1ผลเท่านั้นนะคะ5ค่ะลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะในเนื้อส้มเองนะคะไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะขณะที่วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระในเนื้อส้มนะคะยังมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้นะคะโดยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะจะเข้าไปปกป้องหลอดเลือดไม่ให้อนุมูลอิสระเข้ามาเกาะและก่อให้เกิดไขมันพอกพูนไปเรื่อยๆนะคะ จนแก้ปัญหาโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหัวใจได้นั่นเองค่ะ บำรุงหัวใจค่ะโพแทสเซียมในส้มนะคะคือส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้หัวใจทำงานได้อย่างดีนะคะนอกจากนี้นะคะในส้มยังมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่ดีต่อการทำงานของหัวใจค่ะช่วยให้หัวใจเต้นในจังหวะปกติและช่วยในการไหลเวียนของเลือดให้เป็นอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ7ค่ะลดความเสี่ยงของโรคนิ่วในไตนะคะมีการศึกษาพบว่าน้ำส้มนะคะมีส่วนช่วยลดการเกิดนิ่วในไตค่ะโดยโพแทสเซียมในส้มนะคะจะช่วยยับยั้งการเกิดนิ่วต่างๆในร่างกายนะคะและจะช่วยให้นิ่วถูกขับออกมาพร้อมของเสียค่ะความเสี่ยงโรคนิ่วในไตและนิ่วในอวัยวะอื่นๆนะคะ 8 ค่ะยับยั้งการเกิดแผลเปื่อยค่ะ การศึกษานะคะของมหาวิทยาลัยแห่งสหรัฐอเมริกานะคะคนที่ร่างกายได้รับวิตามินซีสูงนะคะจะมีโอกาสเกิดแผลเปื่อยได้น้อยกว่าคนที่ร่างกายได้รับวิตามินซีไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะและส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากถึง 89% ของปริมาณร่างกายนะคะที่ต้องการในแต่ละวันค่ะ 9 ค่ะลดความเสี่ยงโรคสโตรกนะคะสโตรกนะคะเกิดจากการที่หลอดเลือดแตกตันนะคะซึ่งการศึกษาของมูลนิธิหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกาพบว่าการรับประทานผลไม้ประเภทซิตรัสนะคะของส้มและแกรปฟรุตนะคะมีช่วยลดความเสี่ยงโรคสโตรกในผู้หญิงได้ถึง 19% ค่ะ 10 ค่ะป้องกันมะเร็งค่ะในเนื้อส้มมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์นะคะค่อนข้างสูงซึ่งเจ้าสารตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะอีกทั้งเนื้อส้มที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ยังช่วยขับของเสียที่ตกค้างในลำไส้ออกมาอีกด้วยนะคะจึงช่วยลดโอกาสเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกหนึ่งทาง 11 ค่ะลดความเสี่ยงของจอประสาทตาเสื่อมนะคะซึ่งสมัยนี้นะคะคนเราจะใช้งานกับคอมพิวเตอร์เยอะรวมถึงเล่นแท็บเล็ตต่างๆนะคะเราต้องกินส้มนะคะวันละผลนะคะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะแล้วนะคะส้มช่วยบำรุงผิวนะคะสารต้านอนุมูลอิสระนะคะผสานกับพลังงานวิตามินซีที่มีส่วนช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากการถูกแสงแดดทำร้ายนะคะปกป้องผิวจากมลพิษนะคะช่วยลดการเกิดริ้วรอยและช่วยบำรุงเซลล์ผิวให้แข็งแรงนะคะทำให้ผิวดูกระชับเต่งตึงมากยิ่งขึ้นค่ะเนื่องจากวิตามินซีเป็นสารตั้งต้นของคอลลาเจน การกินส้มนะคะที่จะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะให้รับประทานส้มนะคะก่อนกินอาหารอย่างน้อยๆ1ชั่วโมงค่ะเพื่อให้ผลไม้ที่กินเข้าไปนะคะตกสู่ลำไส้เล็กนะคะและดูดซึมสารอาหารจากผลไม้เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเต็มที่ค่ะ และที่สำคัญค่ะกินส้มนะคะห้ามกินหลังอาหารเด็ดขาดเพราะเมื่ออาหารและผลไม้ผสมกันในกระเพาะนะคะอาจทำให้เกิดการหมักบูดนะคะเกิดแก๊สทำให้เกิดอาการจุกเสียดแน่นท้องไม่สบายท้องนั่นเองค่ะสังเกตได้นะคะถ้าเกิดกินส้มหลังอาหารเลยเนี่ยกรดไหลย้อนจะมาแน่นอนนะคะส่วนคนที่เป็นเบาหวานนะคะให้กินส้มได้ไม่เกินนะคะ1ผลต่อ1วันนะคะเพราะปริมาณน้ำตาลในส้มก็ค่อนข้างสูงนะคะอาจจะทำให้เบาหวานกำเริบได้ ส่วนอีกโรคนะคะก็คือเป็นผู้ป่วยโรคไตนะคะควรหลีกเลี่ยงการรับประทานส้มค่ะเพราะส้มเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงนะคะอาจส่งผลให้อาการไตกำเริบได้นั่นเองค่ะเป็นไงมั่งคะเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคนมองข้ามนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้ของเราจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ